ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ คืนนี้ตารางอัปเดตของ Onmyoji จะแปลกไปสักหน่อย รอบนี้เป็นอีเวนต์รับใช้กับ Faux Moonfall เรียนช่วงแรกๆอาจจะลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่าโบนัสมันจะค่อยๆเปิดไปตามเวลา ถ้าหากตอนนี้เปิดแค่ buff เดียวเป็นช่วยโจมตีเดี่ยวหรือว่า skill ปกติ จะโดนความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ แบบปกติจะโดนหักจากพลังป้องกัน แต่นี่คือเหมือนตีจะไม่ส่วนพลังป้องกันนะคะ และยังได้โบนัสเพิ่มจากรอบก่อนด่านสำรวจแผนที่จันทรา เดี๋ยวเราต้องเคลียร์อีกนิดมันก็จะครบแล้วล่ะนะ สำหรับรายละเอียดของอีเวนต์โหมด Faux Moonfall ในช่วงเวลาจากวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ถึง แปด กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยงวัน เราท้าทายกับ สี่ Onmyoji ตัวปลอม โดยจะเปิดท้าทายทีละคนต่อวัน และเปิดเวลาเดียวกัน เวลาสามทุ่มของบ้านเรานะคะ ส่วน challenge โบนัสได้บอกไปก่อนหน้านี้นะว่าจะมาจากไดอารี่ที่จะเปิดตามเวลาค่อยๆมา แล้วจะเปลี่ยน buff ทุกวันด้วยนะคะ เอาเนี้ยสินะปวดหัวกับการจัดทีมเพราะว่ายาย buff นี่แหละนะ <laughs> และจาก support bonus อันนี้จะคงอยู่ระหว่างอีเวนต์ และจะแบ่งความยากออกเป็น สาม ระดับคือ normal ไม่จำกัดเวลา แบบ hard จำกัดเวลาก่อน ห้า นาที กับแบบท้าทาย Nightmare เหลือ สาม นาที และต้องไม่มีชิกิกามิ เอส พี เอส เอส อาร์ ในทีม อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคนนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไปเล่น Nightmare ได้เลยนะคะ เราจะต้องเริ่มจาก normal ไป hard ถึงค่อยไปต่อที่ Nightmare ที่จะบอกว่านรกมาก ชิกิกามิไม่มีไม่พอ มีแต่มาต้องเก่งด้วยนะคะ และแต่ละวันให้เราเล่นอย่างน้อย สามสิบ รอบต่อวันจะยากแบบไหนก็ได้ พอถึงแล้วเราถึงจะกดรับที่กล่อง Achieve ตรงนี้เลยข้างล่างมุมขวา กดที่กล่อง ต้องทำก่อนนะให้ครบ สามสิบ รอบ แล้วต้องชนะทุกเกมด้วยนะคะ ข้างล่างกล่องอันนี้เนาะก็จะเป็นสำหรับคนชอบท้าทายเล่น hard เล่น Nightmare ผ่านก็มารับของรางวัลกันด้วยนะคะ กับ ranking เอาเลยที่สบายใจทีมมันก็นั่นน่ะนะ ตามมากันนะ <laughs> เช้านี้ก็หมดแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราลอง Nightmare แบบที่จะไม่ใช้ เอส พี เอส เอส อาร์ ซึ่งยังไม่ผ่านเลยนะคะเนี่ย <laughs> อ๋อ ถ้าจบอีเวนต์แล้วจะไม่มีกรอบจบท้ายนะคะ เพราะว่าเราเคยรับกันแล้วตอนที่จะเข้าประตูหกวิถี อันนั้นแน่กรอบนั่นแน่นะคะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย แล้วก็ไม่มีเนาะ